จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพูดถึงละครของทางช่อง7สี สืบเนื่องมาจากข่าวและคลิปที่ผมเพิ่งทำลงไปนะครับก็คือคลิปที่ละครเรื่องพรหมพิศวาสนะครับผมไม่ได้ on air เพราะว่ายังมีฉากจบที่ยังไม่ได้ถ่ายทำมีฉากเด็ดๆที่ยังไม่ได้ถ่ายทำนะครับเนื่องด้วยจากตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องโรคระบาดนะครับผมไวรัสโควิดนั่นเองนะก็เลยทำให้กองละครเนี่ยไม่สามารถดำเนินต่อไปได้นะครับที่วางไว้ว่าจะลงจันทร์อังคารแทนไพอิมพอร์ตนะครับก็เลยนำผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์เนี่ยกลับมา rerun นะครับวันนี้ทางเพจ7สี Society FC7 เนี่ยเขาได้ออกมาอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงไม่เอาละครเรื่องอื่นนะครับที่ปิดกล้องไปแล้วเนี่ยมาให้เราได้ดูกันนะครับแล้วก็เราเนี่ยเคยเห็นการ rerun แบบนี้นะครับผมในสถานการณ์ต่างๆของทางช่อง7สีไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับผมที่เราเนี่ยจะสามารถได้เห็นละคร rerun นะครับไม่ว่าจะเป็นในอดีตจนถึงปัจจุบันก่อนหน้านี้ล่าสุดเลยก็จะเป็นเรื่องสารวัตรใหญ่นะครับที่นำมา rerun ช่วงปลายปีเพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงที่สปอนเซอร์นะครับผมเอเจนซี่เนี่ยต้องการให้นำมา rerun แล้วก็เป็นช่วงที่เรตติ้งของละครเนี่ยค่อนข้างที่จะตกนะครับก็ถือว่าเป็นการ save ช่องด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับผมด้วยตอนนี้เนี่ยประสบภัยเกี่ยวกับโรคระบาดโควิดนะครับการนำละคร rerun มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ save ตัวเองเหมือนกันนะครับไปฟังเหตุผลนะครับผมของทางเพจ7สี Society FC7 เนี่ยที่เขาออกมาบอกนะครับผมว่าเพราะอะไรเขาได้บอกว่าทำไมช่อง7ไม่เอาละครที่ปิดกล้องไปแล้วมาออกอากาศคำถามตามมาเมื่อช่องออกประกาศส่งผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ rerun แทนละครเรื่องพรหมพิศวาสทำไมไม่เอาละครเรื่องปีกหงส์มาออกอากาศแทนคำถามตามมา blah blah บางคนถึงขั้นให้เอาละครภาคค่ำมา on air แทนก็มีแอดอยากให้ทุกคนเข้าใจในส่วนนี้คือละครสต็อกช่อง7มีน้อยมากๆที่ถ่ายสต็อกไว้แทบจะไม่มีบางเรื่องยังไม่ถ่ายทำด้วยซ้ำจะต้องเลื่อนกองเพื่อสถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดหนักในประเทศไทยจำเป็นต้องเลื่อนและงดทุกอย่างออกไปก่อนมาเข้าประเด็นสำคัญกันเนื่องจากละครสต็อกมีน้อยทำให้ช่องเองได้มีการประชุมบอร์ดบริหารกระทันหันและมีมติให้ชัดเจนว่าให้ rerun ละครแทนที่จะเอาละครที่ถ่ายจบอย่างปีกหงส์มา on air แทนเพราะอะไรคิดง่ายๆคือเราเองประเทศไทยเองยังไม่แน่ใจว่าโควิดนั้นจะจบลงตอนไหนเดือนไหนและจะหยุดแพร่เชื้อและหายเมื่อไหร่ซึ่งมันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแถมละครที่ยังถ่ายทำไม่จบยังต้องเลื่อนออกไป ถ้าช่องเอาละครสต็อกมาออกอากาศช่วงนี้ คือช่อง 7 จะไม่มีละครสต็อกไว้อีกเลย ถ้าเกิดว่าไวรัสนั้นได้หายไปใน 2 เดือนข้างหน้า แต่ช่อง 7 ดันออกอากาศละครสต็อกที่เหลืออยู่หมดแล้ว ก็เท่ากับช่องไม่เหลือละครอีกเลย แถมยังต้องกลับมาเร่งละครให้ on air และเร่งถ่ายทำให้กองละครและค่ายเองต้องคิดหนักทำงานหนักกันเป็นแถวๆ ดังนั้นช่องคิดดีแล้วที่นำละครมา rerun ในช่วงนี้ ประชุมบอร์ดจบช่องเสนอเอเจนซี่ทันที ถ้าใครกลัวเอเจนซี่ไม่ลงปักหมุดนับมาเลยจ้า แอดท้าให้นับมาเลย แล้วใครที่คิดว่าจะให้ข้างบ้านล้อเลียนแบบ rerun ละครถี่นั้น บอกเลยพักผ่อนจ้า ช่อง 7 ไม่มีนโยบาย rerun ซ้ำๆหลายๆรอบจ้า แถมมันคนละช่วงและคนละประเด็นกับกรณีของละครเรื่องสารวัตรใหญ่ แฟนคลับทั้งหลายจงแยกแยะและมีสติ ช่องไม่ได้ฆ่าตัวตายหรอกเขาคิดดีแล้ว ช่วงนี้เอาละคร comedy ออกอากาศช่วงนี้ คนไทยกำลังเครียดหวาดระแวง และกลัวละครแนวนี้จะตอบโจทย์คนดู และทำให้คนดูหายเครียดได้ไม่มากก็น้อยอ่ะโอเคนะครับผม อันนี้เป็นข้อมูลจากทางเพจ7สี Society FC7 นะครับเขาก็ได้ออกมาบอกเหตุผลนะครับผมว่าทำไมเนี่ยถึงไม่เอาละครที่ถ่ายทำจบไปแล้วนะครับ อย่างละครเรื่องปีกหงส์ที่บิ๊กเอ็มเนี่ยเล่นคู่กับเปรี้ยวทัศนียา ก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลนี่แหละที่แอดมินเนี่ยได้บอกมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเอาบิ๊กเอ็มเนี่ยมาเล่นอีกในจันทร์อังคาร ก็จะเห็นบิ๊กเอ็มตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร 5 วันเลย ซึ่งช่อง 7 ไม่ค่อยทำแบบนั้นนะ ไม่ค่อยเอาพระนางเดิมๆเนี่ยให้เราได้ดูกันยาวๆ มันจะดูแบบน่าเบื่อเกินไปนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะครับผมที่ต้องหยุดกองละครกันไปก่อนนะ ไม่ได้ถ่ายทำกันไปต่อนะครับ อย่างเรื่องพรหมพิศวาสเนี่ยก็ยังมีอีกหลายตอนนะครับ มีตอนสำคัญสำคัญที่ยังไม่ได้ถ่ายทำด้วยปัญหาเรื่องไวรัสโคโรนาแหละ ก็เลยต้องหยุดเอาไว้ก่อน ก็เลยนำละครเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์นะครับผมมา rerun ด้วยความที่ว่าเป็นละครที่ comedy ด้วยนะครับ อาจจะทำให้คนดูเนี่ยหายเครียดกันในช่วงนี้นะครับ คือเอาง่ายๆเขาประชุมกันเอเจนซี่โอเคแล้วเนี่ยก็ถือว่าช่องก็สามารถไปต่อได้ในช่วงนี้นะครับอ่ะก็ save ตัวเอง save ช่อง save ละคร save ทุกคน save นักแสดงด้วยนะครับยังไงก็เข้าใจกันนิดนึงนะ บางคนก็อยากให้เอาละครก่อนข่าวขึ้นมา on air เลย ก็เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงแล้วก็ช่องแล้วก็ค่ายละครทุกๆคนด้วยละกันนะครับ เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ